การค้นพบแห่งมหาสมบัตินำไปสู่การฟื้นคืนราชบัลลังก์ของพระบิดา เสียงสังแห่งชัยชนะดังก้อง การประพาสเข้าสู่ป่านำมาซึ่งการตื่นรู้แห่งปัญญา ใต้ร่มเงาต้นไม้แห่งการตื่นรู้ ยังคงมีเสียงร่ำไห้ของพระมเหสี และปวงประชาที่โศกเศร้า คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหม่ เส้นทางที่จะนำพระมหาชนก ก้าวสู่การออกบวชเพื่อสร้างบารมีให้ถึงพร้อม
ครั้นรุ่งขึ้นอีกวัน พระมหาชนกให้ประชุมอำมาตย์แล้วตรัสถามว่า
พระราชา เคยนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า มาฉันภายในพระราชนิเวศหรือไม่
เมื่ออำมาตย์กราบทูลว่า
เคยนิมนต์มาฉัน
พระมหาชนกจึงดำริว่า
พระอาทิตย์ น่าจะไม่ใช่พระอาทิตย์ที่มองเห็นกัน แต่หมายถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งมีคุณแรงกล้าเหมือนดวงอาทิตย์ ขุมทรัพย์คงจะอยู่ในสถานที่ต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้า และขุมทรัพย์อีกแห่ง จะอยู่ตรงพระองค์ยืนส่งพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเหมือนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
พระมหาชนกรับสั่งให้ขุดตรงที่พระราชาประทับยืน ขณะเสด็จออกต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้า นำขุมทรัพย์ออกมาได้ และให้ขุดตรงที่พระราชาประทับยืน ขณะเสด็จส่งพระปัจเจกพุทธเจ้า นำขุมทรัพย์ออกมาได้ มหาชนต่างโห่ร้องถวายสาธุการสรรเสริญพระปัญญาของพระมหาชนก ด้วยความปิติยินดีว่า
คนเป็นอันมากเที่ยวขุดค้นหาทรัพย์ทางทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก แต่ขุมทรัพย์อยู่ตรงนี้นี่เอง
พระมหาชนกได้แก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับคำใบ้แห่งปริศนาขุมทรัพย์ ของพระเจ้าโปรชนก ดังต่อไปนี้ ให้ขุดขุมทรัพย์ภายในธรณี แห่งประตูใหญ่ของพระราชฐานเพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ภายใน
ให้ขุดขุมทรัพย์ภายนอกธรณีแห่งประตูใหญ่ของพระราชฐาน เพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ภายนอก
ให้ขุดขุมทรัพย์ ใต้ธรณีประตูใหญ่ของพระราชฐานเพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ที่ไม่ใช่ภายในไม่ใช่ภายนอก
ให้ขุดขุมทรัพย์ตรงที่เกยสำหรับพระราชาเสด็จเหยียบขึ้นช้างทรง เพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ขาขึ้น
ให้ขุดขุมทรัพย์ตรงที่พระราชาเสด็จลงจากคอช้างเพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ขาลง
ให้ขุดขุมทรัพย์ทั้งสี่ใต้เท้าพระแท่นบรรทมทั้งสี่ ซึ่งทำจากไม้ลังใหญ่เพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ที่ไม้รังใหญ่ทั้งสี่
ให้ขุดขุมทรัพย์จากที่ประมาณชั่วแอกโดยรอบพระสิริไสยาสน์เพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ในที่หนึ่งโยชน์โดยรอบ
ให้ขุดขุมทรัพย์ทั้งสองโลงช้างต้น ตรงใต้งาทั้งสองข้าง เพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ใหญ่ที่ปลายงาทั้งสอง
ให้ขุดขุมทรัพย์ในโลงช้างเฉพาะตรงปลายหางของช้างต้นเพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ปลายหาง
ให้วิทน้ำในสระโบกขรณีออกขนเอาขุมทรัพย์ขึ้นมาเพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์น้ำ
ให้ขุดขุมทรัพย์ตรงเงาไม้ลัง เวลาเที่ยงวันที่โคนไม้ลังใหญ่ ในพระราชอุทยานเพราะปัญหาว่า
ขุมทรัพย์ที่ยอดไม้
พระมหาชนกให้นำขุมทรัพย์ใหญ่ทั้งสิบหกมาได้แล้ว ตรัสถามว่า
ยังมีปัญหาอื่นอีกหรือไม่
เมื่อเหล่าอมาตย์กราบทูลว่า
ปัญหาหมดสิ้นแล้ว
มหาชนต่างโห่ร้องล่าเริงด้วยความดีใจว่า พระราชาของเรา เป็นบัณฑิตทรงไขปริศนาได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระมหาชนก ทรงดำริว่า ก่อนบรรเพ็ญพระราชกรณียกิจอื่นใด พระองค์ควรให้ทานใหญ่ จึงโปรดให้สร้างโรงทานหกแห่ง คือโรงทานกลางพระนครหนึ่งแห่ง โรงทานที่ประตูพระนครทั้งสี่ด้าน และโรงทานที่ประตูพระราชนิเวศอีกหนึ่งแห่ง สำหรับให้ทาน พระมหาชนกได้ขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งมิถิรานครแล้ว ก็หวนคิดถึงพระมารดา จึงโปรดให้เชิญพระมารดา และพราหมณ์มหาศาล มาจากกาลจำปานคร พระองค์ทำการบูชาสมโภชเฉลิมฉลองพระมารดา และพราหมณ์มหาศาลอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อพระมหาชนกขึ้นครองราชย์นั้นพระองค์มีอายุสิบหกชันษาเพราะความที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ขณะที่ยังทรงพระเยาว์และทรงเป็นยุวกษัตริย์ที่เพียบพร้อมด้วยสติปัญญา ประชาชนชาววิเทหรัฐต่างเล่าขานถึงยุวกษัตริย์ของตนด้วยความเคารพรักว่า
พระมหาชนกทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าอริฏฐชนกราชผู้สิ้นพระชนม์กลางสนามรบ ทรงครองราชสมบัติเป็นพระธรรมราชาแห่งมิถิลานคร ทรงเป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดในอุบายสามารถแก้ปัญหาได้ พวกเราทั้งหลายต้องการเห็นพระองค์
ประชาชน ชาววิเทหรัฐ ต่างแตกตื่นกันมาเพื่อจะได้เห็นพระมหาชนก เมื่ออาณาจักรประชาราษฎรต่างถือเครื่องบรรณาการหลั่งไหลเข้ามาสู่มิถิลานครจนกลายเป็นมหาสมาคมชาวพระนครก็ยินดีปรีดา จัดงานเฉลิมฉลองพระนครเป็นการใหญ่ ตกแต่งพระราชนิเวศอย่างวิจิตรสวยงาม ห้อยพวงดอกไม้โปรยปลายข้าวตอก ตกแต่งด้วยดอกไม้ เครื่องอบธูป และเครื่องหอม จัดเตรียมข้าวน้ำโภชนาหาร ในภาชนะเงินภาชนะทองคำ โดยประการต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการถวายพระมหาชนก อาณาประชาราษฎร์ต่างหลั่งไหลกันมา ชื่นชมยุวกษัตริย์ของตนอย่างเนืองแน่น พวกอำมาตย์ข้าราชบริพาร อยู่ประลำหนึ่ง พวกพราหมณ์อยู่ประลำหนึ่ง พวกเศรษฐีเป็นต้น อยู่ประลำหนึ่ง พวกชะแม่ชาววัง สนมฝ่ายใน รูปโฉมงดงามอยู่ประลำหนึ่ง พราหมณ์ทั้งหลายก็พร้อมกันสวด สาธยายมนต์เพื่ออำนวยความสวัสดี ผู้กล่าวชัยมงคลก็พร้อมกันร้องถวายชัยมงคลกึกก้อง เหล่าผู้ชำนาญการขับร้อง ก็พร้อมกันขับเพลงถวายอยู่อื้ออึง ชนทั้งหลายก็บรรเลงดนตรีอยู่คลามคลัน พระราชนิเวศก็บรรลือลั่นสนั่นสับ สำเนียงเป็นเสียงเดียวกัน ปานมหาสมุทรปั่นป่วนเพราะพายุโหมกระหน่ำพัด พระมหาชนกทอดพระเนตรไปที่ไหนก็เหมือนจะกำปนาตหวั่นไหว พระมหาชนกประทับบนพระราชอาสน์ภายใต้มหาเศวตฉัตร ทอดพระเนตรสิริราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ ทรงระลึกถึงความเพียรพยายามของพระองค์ ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ทรงรำพึงว่า
ชื่อว่าความเพียร ควรทำแท้ ถ้าเราไม่มีความเพียรท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล เราก็จะไม่ได้ราชสมบัตินี้
เมื่อทรงระลึกถึงความเพียรพยายามก็เกิดปิติโสมนัสจึงเปล่งอุทานด้วยกำลังปิติว่า
ลูกผู้ชาย ที่เป็นบัณฑิตควรมีความหวัง อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย เพราะความหวังนี้เอง จึงทำให้เราได้เป็นพระราชา เพราะความหวังนี้เอง จึงทำให้เราสามารถว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ เกิดเป็นคน ควรเพียรพยายามอยู่ร่ำไป จนกว่าจะประสบความสำเร็จ นรชนผู้มีปัญญา แม้ประสบทุกข์ก็ไม่ไร้ซึ่งความหวัง แท้จริง คนเป็นอันมาก เมื่อประสบทุกข์ก็บ่นเพ้อรำพัน เมื่อประสบสุขก็ระเริงหลง ไม่คิดจะใช้ความเพียรพยายาม จึงประสบหายนะคือความตาย โภคะทั้งหลาย ของสตรีหรือบุรุษ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความคิดเท่านั้น หากแต่เกิดขึ้นเพราะความเพียรพยายาม
พระมหาชนกทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมเสมอมา ทรงถวายความอุปถัมภ์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย การต่อมา พระนางศิวลีเทวีได้ประสูติพระโอรสสมบูรณ์ด้วยลักษณะแห่งผู้มีบุญญาธิการ ทรงขนานพระนามว่า ทีคาวุธราชกุมาร เมื่อทรงเจริญวัย ก็ได้รับการอุปราชาภิเษกแล้ว ทรงช่วยพระบิดาปกครองบ้านเมืองต่อมา พระมหาชนกเกิดในยุคสมัยที่ คนมีอายุหนึ่งหมื่นปี เสวยราชสมบัติเจ็ดพันปี ออกผนวดขณะพระชนมายุเหลืออยู่ สามพันปี อยู่มาวันหนึ่ง คนดูแลสวน ได้นำผลไม้นานาชนิด ตลอดจนดอกไม้หลากพัน มาถวาย พระมหาชนกทอดพระเนตรเห็นแล้ว ทรงยินดีปรารถนาจะเสด็จประพาสพระราชอุทยาน คนดูแลสวนจึงเตรียมการรับเสด็จ ตามพระราชประสงค์ พระมหาชนกประทับบนคอช้าง เสด็จออกจากพระนคร มีข้าราชบริพารตามเสด็จเป็นจำนวนมาก ขณะพระองค์เสด็จผ่านประตูพระราชอุทยาน ได้ทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วงสองต้น แผ่กิ่งก้านสาขาเขียวชอุ่ม สง่างาม ต้นหนึ่งไม่มีผล อีกต้นหนึ่งมีผล ต้นที่มีผลนั้นเป็นมะม่วงที่มีรสหอมหวาน ไม่มีใครกล้าเก็บผลมะม่วงจากต้นนั้น เพราะพระราชายังไม่ได้เสวย พระมหาชนกประทับบนคอช้าง รับสั่งให้คนดูแลสวนเก็บผลมะม่วงผลหนึ่งมาให้เสวย มะม่วงนั้นมีรสชาติโอชา หอมหวานดุจรสทิพย์ พระองค์ทรงตั้งใจว่าเมื่อกลับจากอุทยานจะเสวยเพิ่มอีก แล้วเสด็จเข้าสู่พระราชอุทยาน ชมสถานที่อื่นๆ อุปราช ปุโรหิต อำมาตย์ และข้าราชบริพาร ตลอดจน ตะพุ่มช้าง ตะพุ่มม้า ที่ตามเสด็จ เมื่อรู้ว่าพระราชาเสวยมะม่วงแล้ว ครั้นพระองค์เสด็จคล้อยไปหน่อยหนึ่ง ต่างก็ลุมกัน ยื้อแย่งผลมะม่วงที่เหลือ ทำให้ใบมะม่วงร่วง กิ่งฉีกหักเกลื่อน ไม่เหลือสภาพต้นมะม่วงที่สง่างามเหมือนเดิม ส่วนมะม่วงอีกต้น ซึ่งไม่มีผล กลับยืนต้น แผ่กิ่งก้านสาขา เขียวครึ้มสง่างาม ครั้นพระราชาเสด็จออกจากพระราชอุทยาน ตั้งใจว่าจะเสวยมะม่วงเพิ่มอีก กลับเห็นต้นมะม่วงที่ให้ผลดกหนาอยู่ในสภาพน่าหดหู่เช่นนั้น ส่วนต้นที่ไม่มีผล กลับยืนต้น แผ่กิ่งก้านสาขา เขียวคลึ้มสง่างาม จึงตรัสถามอำมาตย์ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกอำมาตย์กราบทูลให้ทราบถึงสาเหตุที่ต้นมะม่วงกายสภาพเป็นเช่นนี้ จึงเกิดความสังเวชใจว่า
ต้นมะม่วงต้นหนึ่ง ยังคงแผ่กิ่งก้านสาขา สง่างามเพราะไม่มีผล แต่อีกต้นที่มีผลดกหนาถูกยื้อแย่งใบร่วงกิ่งฉีกหักเกลื่อน ราชสมบัติก็เหมือนต้นมะม่วงมีผล ต้องคอยเฝ้าหวงแหน ทำให้เกิดความกังวลใจ การบวชเหมือนต้นมะม่วงไร้ผล เพราะไม่มีผลประโยชน์ให้แสวงหา ภัยย่อมมีแก่ผู้มีความกังวล และภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความกังวล
พระมหาชนกทรงอธิษฐานจิตตั้งมั่นว่า
เราจะไม่เป็นเหมือนต้นมะม่วงมีผล แต่จะเป็นเหมือนต้นมะม่วงไม่มีผล เราจะสละราชสมบัติออกบวช
ครั้นเสด็จสู่พระนครแล้ว ได้เสด็จขึ้นสู่ปราสาททันที ประทับยืนที่ประตู ให้เรียกเสนาบดีมารับสั่ง ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าเฝ้า เว้นแต่ผู้นำอาหาร น้ำบ้วนพระโอษฐ์ และไม้สีพระทนเท่านั้น พระองค์ไม่ทรงราชกรณียกิจใดๆ ทรงมอบให้เหล่าเสนาอมาตย์เป็นผู้วินิจฉัยราชกิจ ทรงบำเพ็ญสมณธรรมบนปราสาทเพียงลำพังพระองค์เดียว ครั้นวันเวลาล่วงไป ประชาชนไม่เห็นพระมหาชนก เกิดความรู้สึกว่าพระราชาเปลี่ยนไป จึงชุมนุมกันที่ท้องสนามหลวง วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
พระราชาไม่เหมือนเดิม ไม่ทอดพระเนตรการฟ้อนรำ ไม่ใส่ใจในการขับร้อง ไม่ทอดพระเนตรฝูงเนื้อ ไม่เสด็จประพาสพระราชอุทยาน ไม่ทอดพระเนตรฝูงหงส์ ประทับนิ่งเหมือนคนใบ้ ไม่ทรงออกว่าราชกิจอะไรอะไรเลย
พระมหาชนกไม่มีจิตใจข้องเกี่ยวในกามทั้งหลาย ทรงน้อมไปในวิเวก ระลึกถึงเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้คุ้นเคยในราชสกุล ทรงลำพึงว่า ใครจะสามารถบอกสถานที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ให้พระองค์ทราบได้ จึงเปล่งอุทานว่า
ปราชญ์ทั้งหลาย ผู้มุ่งความสงบสุข ปราศจากเครื่องผูกคือกิเลส ทั้งหนุ่มและแก่ ก้าวข้ามตัณหาได้แล้ว วันนี้ท่านอยู่ที่ไหนกันหนอ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมปราชญ์เหล่านั้น ผู้ก้าวล่วงกิเลสได้แล้ว ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ไม่มีความตะเกียกตะกาย แต่อยู่ในโลกที่ตะเกียกตะกาย สามารถตัดข่ายแห่งมัจจุราชให้ขาดเสียได้ ใครหนอ จักนำเราไปสู่ป่า ซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของท่านเหล่านั้นได้
เมื่อพระมหาชนก น้อมระลึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่เช่นนั้น ก็เกิดปิติอย่างมาก เปิดสีหบัญชรด้านทิศเหนือ ยกมือไหว้เหนือพระเศียร น้อมนมัสการ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ไปสู่ที่อันไกลโพ้น เวลาล่วงไปสี่เดือน ผ้าไทยของพระองค์ได้น้อมไปในบัมพชาอย่างยิ่ง ปราสาทราชฐานปรากฏดุจไฟนรกลุกไหม้เร่าร้อนดุจถูกเผาผลาญ ทรงใคร่ครวญถึงการที่จะเสด็จออกจากมิถิลานคร สู่ป่าหิมวัน คลองเพศบรรพชิต ทรงพรรณนาถึงกรุงมิถิลานคร ที่พระองค์ต้องการจะละทิ้งไปโดยประการต่างๆว่า
เมื่อไร เราจะได้จากกรุงมิถิลานคร อันรุ่งเรืองสว่างไสวไปทุกทิศ นายช่างผู้ชำนาญ รังสรรค์ไว้เป็นสัดส่วน มีพระราชนิเวศ ถนน กำแพง หอรบ มีป้อมปราการที่แข็งแกร่ง มีซุ้มประตูมั่นคง มีทางหลวงตัดไว้เรียบร้อยดี มีร้านค้าเรียงรายอยู่ตามริมถนน ผู้คนขวักไขว่ เบียดเสียดไปด้วยโคม้า และรถ มีพุ่มไม้ประดับ และพันไม้นานาชนิดในพระราชอุทยาน มีปราสาทอันวิจิตรงดงาม ประดับไปด้วยปราการสามชั้น ที่พระเจ้าวิเทหะผู้ยิ่งใหญ่ พระนามว่าโสมนัส ทรงสร้างไว้ ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม พรั่งพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ อันหมู่ปัจจามิตรมิอาจรบชนะได้ เมื่อไร เราจะได้ปราสาทราชมณเฑียรอันน่ารื่นรม ฉาบทาด้วยปูนขาวและดินเหนียว มีกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ พระตำหนักแซงเสียดฟ้า ปรียอดวิจิตรสีละลานตา ราดรถประพรมด้วยแก่นจันทร์ ความหวังที่จะได้ออกบวช จะสำเร็จได้เมื่อไรหนอ เมื่อไร เราจะได้จากราชบัลลังก์ทอง บัลลังก์แก้วมณี ที่ลาดด้วยพรมขนสัตว์อย่างวิจิตร จะได้จากผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าป่าน และผ้าจากแคว้นกุทุมพร จากสระโบกขรณีอันชุ่มเย็น เจื้อยแจ้วจำเรียงเสียงด้วยนก จากภาคมาพรำเพรียกอยู่ ดารดาษไปด้วยดอกมณฑา ปทุม และอุบลหลากสี ความหวังที่จะได้ออกบวช จะสำเร็จเมื่อไรหนอ เมื่อไร กองพลช้าง กองพลม้า กองพลรถ กองพลธนู ราชบุตรทั้งหลาย หมู่พราหมณ์และเหล่าอำมาตย์ ประดับด้วยเครื่องอลังการพร้อมสรรพ ล้วนสวมเกราะแก้วกล้า เดินนำหน้าไปเป็นขบวนที่เคยติดตามเรา จะไม่ติดตามเรา เมื่อไรเหล่านางสนมกำนันในพูดจาฉ่อเลาะ น่ารักละมุนละไม สะโอษสะอง ประดับด้วยเครื่องอลังการ งดงามที่เคยติดตามเรา จะไม่ติดตามเรา ความหวังนั้น จะสำเร็จได้เมื่อไรหนอ เมื่อไร เราจะได้ปลงผม ห่มผ้า ผ้าสังคติ อุ้มบาตรเที่ยวบิณฑบาต จะได้ครองผ้าสังคติที่ทำจากผ้าบางสุกุล ซึ่งเขาทิ้งไว้ตามถนนหนทาง เมื่อฝนตกตลอดเจ็ดวัน เราจะมีจีวรเปียกชุ่ม เที่ยวบิณฑบาต จะได้จาริกไปตามต้นไม้ตามราวป่า ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่กังวลถึงราชกิจใดๆ เราจะละความกลัวและความขลาดเขลา เที่ยวไปคนเดียวตามซอกเขาและโตรกทาน จะทำจิตให้ตรง ดังนักดนตรีดีดพิณให้รื่นรมใจ ความหวังนั้น จะมาถึงเมื่อไรหนอ เมื่อไรเราจึงจะตัดกามสังโยชน์ ทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ได้เสียที ความหวังนั้น จะสำเร็จได้เมื่อไรหนอ
พระองค์ใช้เวลาตัดสินใจบวชอยู่สี่เดือนจึงออกบวช ตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นต้นมะม่วงที่ประตูพระราชอุทยาน ก็ทรงดำริว่า
การบวชเป็นบรรพชิต ประเสริฐกว่าการเป็นพระราชา เราจะออกบวช
จึงรับสั่งมหาดเล็กเป็นความลับ ให้ซื้อผ้ากายสาวพักและบาทดิน มาจากตลาดอย่าให้ใครรู้ ให้เรียนเจ้าพนักงานภูษามาลาปรงผมและหนวด พระราชทานบ้านสวยเป็นรางวัลแก่พนักงานภูษามาลา และโปรดให้กลับไป จากนั้นพระองค์ทรงนุ่งผ้ากาสาวพักผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่งและพาดผืนหนึ่งที่พระอังสะ สวมบาตรดิน ในถุงคล้องพระอังสา ถือไม้เท้าเสด็จจงกรมกลับไปกลับมาบนปราสาทตามอย่างลีลาพระปัจเจกพุทธเจ้าตลอดทั้งวันทรงเปล่งอุทานว่า
โอ้ การบรรพชาเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นสุขอันประเสริฐเหลือเกิน
ครั้นรุ่งขึ้นอีกวันขณะแสงเงินแสงทอง จับขอบฟ้าพระองค์ทรงตั้งพระทัยเด็ดเดี่ยวเสด็จลงมาจากปราสาทซึ่งเป็นเวลาเดียวกับพระนางสิวลีเทวีตรัสเรียกกล่าวสตรีคนสนิททั้งเจ็ดร้อยคน มาบอกให้ทราบว่าพระองค์ไม่ได้พบพระราชามากกว่าสี่เดือนแล้ว จึงรับสั่งให้ทุกคนตกแต่งประดับประดาตนเองด้วยเครื่องประดับทุกประการ ให้แสดงกิริยาร่าเริงแจ่มใสอย่างสตรี แม้พระเทวีเองก็ทรงประดับตกแต่งพระองค์แล้วเสด็จขึ้นปราสาทพร้อมสตรีเหล่านั้น เพื่อเข้าเฝ้าพระมหาชนก ขณะที่พระนางเสด็จเข้าไปยังปราสาทได้เดินสวนทางกับพระราชา ซึ่งบวชเป็นบรรพชิตก็จำไม่ได้ ทรงก้มกราบแล้วถอยไปยืนอยู่อีกด้านหนึ่ง เพราะคิดว่าบรรพชิตรูปนี้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า มาถวายโอวาทพระราชา ขณะที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงจากปราสาทนั้น พระเทวีก็เสด็จเข้าไปห้องบรรทม ทอดพระเนตรเห็นพระเกศาและห่อเครื่องราชาภรณ์วางอยู่บนที่บรรทม ก็ทราบว่าสมณะที่เดินสวนทางลงไปนั้น ไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้า แต่เป็นพระราชาสวามีของพระองค์เอง จึงทรงเรียกเหล่าสตรีเสด็จลงจากปราสาท อย่างเร่งรีบ ตามไปทันพระราชาที่ท้องสนามหลวง ครั้นถึงแล้ว ได้สยายพระเกศาเลี่ยลาเบื้องพระปริสดาง พร้อมทั้งสตรีเหล่านั้น เอาพระหัตถ์ทั้งสองทุบอก กราบทูลว่า
เพราะเหตุไร พระองค์จึงทรงทำเช่นนี้เล่า
ทรงร้องไห้คร่ำครวญ ปริเทวนาการอย่างน่าสงสารยิ่ง ติดตามพระราชาไปไม่ลดละ แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยว ของพระราชาได้ ครั้งนั้น ชาวพระนครทั้งสิ้น ก็เอิกเกริกโกลาหล ชาวเมืองต่างโจทย์ขานกันว่า พระราชาทรงสละราชสมบัติออกผนวด ต่างร้องไห้เสียใจ ต่อการสละราชบัลลังก์ของพระราชา อย่าลืมนะลูก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ดูคลิปดีๆตอนต่อไป การให้ทำเป็นทานชนะแก่การให้ทั้งปวง โมทนานะลูก